มือถือเกมมิ่ง Red Magic 6 Pro โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่รองรับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ หน้าจอ refresh rate 144 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 เปิดตัวมีนาคมนี้ realme GT 5G เผยภาพก่อนเปิดตัวจริง จัดเต็มด้วยหน้าจอ AMOLED refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสุดแรงที่จะเปิดตัวในอนาคตจากค่ายนูเบียและ realme รุ่นใหม่ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อใจพายข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ปกติแล้วสมาร์ทโฟนของ Red Magic ของค่ายนูเบียเนี่ยจะมีการเปิดตัวมาแบบเดี่ยวๆ ไม่มีรุ่น Lite รุ่น Pro พ่วงมาด้วย แต่สำหรับ Red Magic 6 ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้ ล่าสุดเหมือนว่าจะมีตัว Red Magic 6 Pro หลุดลงมาเพิ่มเติมด้วยแหล่งข่าวในประเทศจีนเปิดเผยว่าตัว Red Magic 6 Pro จะรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ซึ่งทางนูเบียอ้างว่าสามารถชาร์จได้เร็วด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่ไวกว่าเจ้าอื่น โดยใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีก็สามารถชาร์จได้แบตเตอรี่ถึง 50% แล้วจากศูนย์ และจะแถมอะแดปเตอร์การชาร์จที่เร็วตัวนี้มาให้ภายในกล่องด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ควรรอดูประสิทธิภาพในการชาร์จจริงๆจังๆก่อน ในการทดสอบเครื่องจริง เพราะเคยมีกรณีที่ Xiaomi Mi 10 Ultra รองรับการชาร์จเร็วที่ 120 วัตต์ แต่กลับชาร์จจริงได้แค่ 80 วัตต์เท่านั้น สำหรับสเปคส่วนอื่นๆ จากข้อมูลล่าสุดที่เราได้มานะครับ เชื่อว่าตัว Red Magic 6 และ Red Magic 6 Pro จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 มีนาคมนี้ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate 144 Hz ที่มีการตอบสนองต่อการทัชสกรีนที่ฉับไว และมี Touch Sampling Rate ที่ 480 Hz ขับเคลื่อนโดยชิปเซ็ต Snapdragon 888 ตัวแรง และแรมที่สูง ส่วน Red Magic 6 รุ่นธรรมดา จะรองรับระบบการชาร์จเร็วเพียงแค่ 66 วัตต์เท่านั้นครับ ต้องมารอดูข้อมูลเพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับว่า Red Magic รุ่นใหม่ตัวนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมอีก ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากรายงานถูกเปิดเผยว่าตัว realme กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือเรือธงที่เน้นการเล่นเกมรุ่นใหม่ของเขาภายใต้ชื่อว่า realme GT ล่าสุดมีภาพของตัวเครื่องแบบชัดๆ ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยในงาน MWC ชายเจง มหกรรมจัดแสดงโทรศัพท์มือถือที่เตรียมจัดขึ้นในประเทศจีนเร็วๆนี้โดยภายในบูธของ realme มีการโปรโมทโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดในรุ่นของ realme GT 5G พร้อมกับภาพตัวเครื่องแบบชัดๆว่า realme GT 5G จะมีจุดเด่นในเรื่องของฝาหลังที่มีสีเหลืองแถบดำซึ่งเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ต่างจาก realme รุ่นอื่นๆ พร้อมกับกล้องหลังจำนวนอย่างน้อยเนี่ย2ตัว โดยความละเอียดเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลในส่วนสเปคตามรายงานระบุว่า realme GT 5G จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 ประกบคู่กับการทำงานร่วมกับ RAM LPDDR5 12 GB และหน่วยความจำมาตรฐาน UFS 3.1 หน่วยความจำ 256 GB หน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED refresh rate 120 Hz และมีการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์สำหรับตัว realme GT 5G มีรายงานว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 มีนาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่า realme GT 5G จะเปิดตัวในราคาเท่าไหร่ และจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่า มีสเปคอะไรแรงๆไหม ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ น่าสนใจทั้ง 2 ข่าวเลยนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งทั้งคู่เลย เพื่อนๆเล็งรุ่นไหนไว้ เล็งตัว Red Magic จากค่าย Nubia ไหม หรือว่าจะเป็นมือถือเกมมิ่งตัวใหม่จากค่าย realme ดี เม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคนเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย